สวัสดีค่ะ หลังพายุของหมู่บ้านช้างตอนนี้นะคะ อาการหนักมากอันนี้ค่ะ น้องเพิ่งคลอดได้ห้าวัน ต้นไม้น้องโค่นพังไปแล้ว น้องเกือบโดนต้นไม้ทับนะคะตอนนี้ มาแรงมากแล้วก็เร็วมากค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังให้เด็กๆเอาทรายเข้าไปถมให้มันแห้ง ซึ่งน้องเวลาน้องเดินจะได้ไม่ลื่นนะคะ เพราะว่าน้ำกระท่วม เดินระวังด้วยนะลูก เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าพังขนาดไหนโอ้แม่โอ้คุณ คุณถอด คุณถอดไฟออกหมดยัง คุณพังหมดเลย หลังคา หลังคาเรือนนี้เพิ่งทำพังไปแล้วนะคะ ฝั่งนู้น
ทางนี้ทางทางหลังเลย
หลังนู้นไปทางหลัง ห้องครัวไปหมดเลยค่ะ รถโดนตู้เย็นด้วย ตู้เย็นลงทับนะคะ อันนี้เปิด แล้วตรงนี้คืนนี้ต้องหาที่ให้เด็กๆนอนไหมคะ พังหมดพัดลม โทรทัศน์น้อง โทรศัพท์น้องไปหนึ่งเครื่องกับน้ำ เก็บไม่ทันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องครัว
ฮะ
ยับ พังขนาดไหน
เบอร์มืดเด้
พังขนาดไหน อันนี้พ่อ พ่อเอาไม้มาช่วยตรงนี้ไว้ เพื่อไม่ให้ฝั่งนี้เปิดอีกข้างหนึ่งนะคะ คุณถอดปลั๊กลงนู้นออกก่อนเด้อไฟถอดปลั๊กลงนู้นออกก่อนไฟ บ้านหลังเล็กอ่ะ เนี่ยค่ะ สภาพห้องครัวสาวตอนนี้
เอาเอาตัวนี้ออกเลยเนาะ
เป็นจากเอาออกเลย ข้าว ข้าวสาร
เก็บเบิ้ง
ดูนะคะ
เก็บเบิ้งทีนี้
ดู ดูความแรงขนาดไหนดูค่ะ ไปหมด ป้าต้นผลไม้อะไรไปหมดของน้อง ข้าว ทางข้าว ไปตู้เย็นไปนู่นตุนตู้เย็น ดูหม้ออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยค่ะ เปลวพัง
ไฟดับตัวนี้
เขาตัดไฟแล้วค่ะ ไฟ เดี๋ยวเราเรามีสปอตไลท์อยู่เราไม่เป็นไร กับข้าวน้องนี้ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหม เพราะว่าไม่น่าจะกินได้แล้วแหละ เพราะมีแต่อะไรก็ไม่รู้ เย็นนี้สงสัยน้องก็จะได้แต่มาม่าละค่ะ แล้วก็ขนมที่อยู่ในถังนะคะ สภาพตอนนี้
โอ้ยบ้านหนูเปียกหมดแล้วหนู
ที่นอนข้างบนก็ของเด็กๆก็เปียกหมดแล้วนะคะ ใช้ไม่ได้พัง รถพังไปแล้ว ซึ่งโดนตู้เย็น เนี่ยค่ะ ตู้เย็นของพัดลม นะคะ
ตู้เย็นพังหมดแล้วนั่นขาดสายหมดแล้ว
ตู้เย็น ตู้เย็นบอกใช้ไม่ได้แล้วค่ะนะคะพังหมดเลยค่ะ
ความเสียหาย
พังหมดรอบนี้พังแบบพูดไม่ออกจริงๆนะคะแรงมากดู ต้นไม้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เพิงที่ เพิงที่ร้านค้านะคะทำเดี๋ยวดู โทรทัศน์อีกเครื่องหนึ่ง เพราะว่าพ่อเสียเอาไว้ให้เด็กๆดูข้างล่าง สำรวจ โทรทัศน์ไม่เปียกนะคะ แล้วก็เอา หมดเลยต้นไม้ นี่หลังคา หลังคาอันนี้ หลังคาอันนี้เปิดฝั่งนี้นะคะตรงนั้นค่ะตรงนั้น แล้วก็ ตรงเนี้ย ฝั่งทางเนี้ยทั้งแถบเลยค่ะหลุดหมดเลยค่ะทั้งแถบ นะ <coughs> แล้วก็ดูเสื้อผ้า หมดอะค่ะ แล้วจะ หน้าบ้านแบบดูไม่ได้ ทำใจไม่ได้ค่ะเพราะไม่เคยเจอ
คือบางส่วน
เนี่ยค่ะ
โอ้ย
หน้าบ้านหนู อันนี้ของเก่า
ไม่เอาฝากใส่ไว้ด้วย
ของเก่าเด็กๆที่เก็บไปขายนะคะ พังหมดเลยนี่หลุด <coughs> ขอโทษนะคะ หัวหน้าหัวหน้าโครงการโคจนาจักรจังหวัดสุรินทร์มาเยี่ยมนะคะ
นี่
ขอว่าคืนนี้ฝนอย่าตกอีกเลยนะคะเพราะไม่งั้นเด็กๆจะไม่มีที่อยู่มันกระชังถาช้างน้อย จะไม่มีที่อยู่เลยค่ะ
ดูดิ เราได้ไงนี่ นี่นะ มันออกเลยมั้งนะ ออกสองนี่ตัวนี้ตะปูมันออกหมดแล้ว
หลุดหลุด
ผมปลูกไว้เฉยๆนะถูกปลูกแล้วไว้เฉยๆแต่มันไปหมดแล้วมันเบิกเปิดเปิดเลย
หลุดหมดแล้ว มัน เปิดเปิดหมดเลย
เปิดหมดเลย ตู้เย็นผมมาดูข้างล่างดูมีอะไรหรอมีปลิวออกมาหมดเลยตู้เย็นผมนู่นอยู่นู่น นี่ตู้เย็นอยู่ขนาดนี้นะ นู่นไป แต่ไฟไฟไฟนี่เขาตัดอะไรใช่ไหม
ไฟมันดับรู้เหรอของพังไหม
วันน่า
พัง
พังค่ะ มาขนาดนี้จะมีอะไรบ้างที่ไม่พังบ้าง
เออมันดังเลยเนาะ
รู้พังหมดเลย
นะ
ไอไอไอโคน้ำมันก็จะหักบังหมดเลย
ฮะอะไร
โคน้ำอ่ะที่ทางเข้าอ่ะที่มีโคสูงๆนะหลังคาแบบพังหมดเลย
พัง พังหมดเลยเหรอ
เอาเลย
หลังคาบ้านผมยังเหยียบปิวเลย จานจานกระเด็นกระเด็นหมดเลย
นี่ผมบอกนี่มันบ้างด้วยนี่
ฮะ
ตรงนี้มันโล่งด้วย
ใช่
เออ
ดีค่ะ เลยจ้ะ
ลมช้างถึงว่าจะมีลมกับเปียก ไม่มีครับ มันถ้ามันมันลมขนาดนี้เนาะ ลมมันพัดไปข้างล่างเลยนู้นดู
นี่มาแต่บ้านตาลอยทางนี้อ่ะช่องลมมาเลยไปนู่นเลย ผ่านบ้านผมอ่ะ
ช่อง
ตัดพุทธเลย
ข้างในบ้านผมเปียกไปเลย
เลยดูนะ
ขอโทษนะคะ
จะจะถ่าย
โอ้น่าจะเอาอะไรมาตัดค่ะ กลางคืนกลาง เอารถไถมาดันออกก่อนไม่ได้หรอคะ
ว่าจะเป็นรถไถดันก่อนเลย
ตัดก็มองไม่เห็นแล้วไม่มีไฟ
ทางเข้าบ้านพักสายไฟล้มในหน้ามันเลย
ไฟไฟอะไร
สายไฟที่มันข้ามมาที่ อะไรวะ
ที่ข้ามมา
พังหมดเลย
แล้วเปิดไฟได้ไหมวันนี้
ไม่ได้แล้ววันนี้
ฮะ
ใช่
ตะเกียงเถอะหุงข้าวเตาถ่าน
เตาถ่านเลยเตาแก๊สก็ไม่เหลือ ถ่านก็ไม่มีหุงแล้วไปหมดเลยน่ะ ไม่มีอะไรเหลือหนู พอไปสำรวจมาแล้วหนึ่งรอบ ดีนะว่าเรามี
โอ้ย ดีแล้วผมมีไอ้
<coughs> สปอตไลท์อยู่นะคะ
ไอ้พลังแสงอาทิตย์มันจะใช้ได้ ยกมัน
<coughs> ซึ่งวันนี้ไม่มีแดดเราก็ไม่รู้จะใช้ได้ มาดูกิ่งไม้ค่ะ นะคะ ซึ่ง เราเจอทุกปีแต่เราไม่เคยเจอแบบแรงขนาดนี้นะคะ ปีนี้แรงมาก หมด ไม่จะเอา เตาแก๊สก็ไม่ไม่น่าจะใช้ได้นะคะตอนนี้ ไม่จะเอาอะไรให้ลูกกิน กับข้าว เราว่าเราเอาไปไว้พ้นแล้วก็ ยัง ไปอีกนะคะ เมื่อเช้า ดู เราไปหาน้องเมษาดูว่าพี่ๆเขาทำเสร็จหรือยัง เด็กๆ โทรโทรศัพท์น้องโอปอ พัง
โทรศัพท์หนูโทรศัพท์พระ
นะคะต้นไม้
ไปนอนตรงไหน
ที่นอน ที่นอนเขาอะ ต้นไม้เมษา <laughs> ไปแล้ว <coughs> ดีต้นไม้ไม่ทับน้องเมษานะคะ
ไปถอย
เกือบสำเร็จยังคะ
ยังไม่สำเร็จค่ะ
ยังไม่สำเร็จนะคะต้องรีบ
ยังเปียกอยู่เลยค่ะ
เหรอคะ
ถมเท่าไหร่ก็เปียกสิบปีสิบชาติก็ไม่เสร็จหรอกค่ะ
ก็ถมให้แห้ง <coughs> พอไล่น้ำออกให้หมด นี่นะคะ ตื้อน้องขึ้นไปข้างบนสิลูก
ต้นไม้เนาะ
พ่อ
มาเร็วมา
เป็นกำลังใจให้ พวกเราชาวช้างด้วยนะคะ เพราะว่าอาการ เยอะมาก สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
สู้ สู้
เพื่อช้างทำได้เหรอคะ
ค่ะ สู้
นะ
<laughs> สู้เพื่อน้องใช่ไหมคะ
น้องจ๋า
ฮะ สู้เพื่อน้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
สู้เพื่อน้อง
ทั้งน้องทั้งแม่ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ค่ะ แล้วสู้แล้วทำไงคะ
สู้ค่ะ
เออ สู้ค่ะ ฝากช่องหน่อยค่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ